คิดว่าข้อนี้ต้องแปลไหมข้อนี้ต้องแปลนะ เพราะว่าใน choice ทุกข้อเป็น verbs หมดเลย เป็น verbs หมดเลย เดี๋ยวมาแปลทีละข้อกันนะครับ เริ่มจากคำแรก dismiss แปลว่าปฏิเสธ ไม่ยอมรับอ่ะ dismiss ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ เช่น dismiss a proposal ปฏิเสธข้อเสนออ่ะ มีคนน่ะมาเสนอเงินให้ครูเบิร์ตพันล้านให้ไปทำงานด้วยครูเบิร์ต dismiss a proposal ปฏิเสธไปเลยครูเบิร์ตหยิ่งมากแบบเนี้ยหรือ dismiss an idea เจ้านายอ่ะเขาไม่ยอมรับไอเดียเราเขาบอกไอเดียเราโง่มากแก dismiss ปฏิเสธไม่ยอมรับ dismiss ปฏิเสธไม่ยอมรับ ส่วน benefit ความหมายบวกหน่อย แปลว่าช่วยให้ได้ประโยชน์ทำให้ได้ประโยชน์ลักษณะนั้น ตั้งแต่ครูเบิร์ตมาอยู่ชุมชนแห่งเนี้ยครูเบิร์ตเนี่ย benefit the community เฮ้ยทำให้ชุมชนได้ประโยชน์เจริญรุ่งเรืองเยอะมากเลย แต่ถ้าเกิดนักเรียนเขียนว่า benefit from ถ้ามี from ด้วย ความหมายตรงข้ามเลยนะ จะแปลว่าได้รับประโยชน์จากฮะ เช่นครูเบิร์ตอะ benefit from a new policy เฮ้ยครูเบิร์ตได้รับประโยชน์จากนโยบายใหม่เยอะมากเลยแกทำให้ครูเบิร์ตน่ะทำงานได้ยืดหยุ่นขึ้นได้เงินเยอะขึ้น ลักษณะนั้น benefit ทำให้ได้ประโยชน์ฮะ benefit ทำให้ได้ประโยชน์ทำประโยชน์ให้ลักษณะนั้น ไปต่อนะครับ commit มีหลายความหมาย หลักๆก็จะแปลว่าทำอะไรบางอย่างอย่างมุ่งมั่น จริงจังผูกมัดลักษณะนั้น จริง ๆ แปลว่าทำความผิดก็ได้ แต่ขอไม่พูดถึงแล้วกันไม่ใช่บริบทนี้ ยกตัวอย่างที่แปลว่าจริงจังมุ่งมั่นเนาะมันมักจะมี to ตามมา เช่นเราบอกว่า commit to an agreement เขาเนี่ยผูกมัดกับสัญญาฉบับเนี้ยมุ่งมั่นที่จะทำตามสัญญานะทำตามข้อตกลงนะ หรือ commit to a relationship เขาอะมุ่งมั่นจริงจังต่อความสัมพันธ์นี้นะ ก็คือไม่เลิกกันง่ายๆอะเฮ้ยฉันอะ commit to a relationship the relationship แสดงว่าจะดูแลทนุถนอม โอนเงินให้แฟนเป็นอย่างดี ลักษณะนั้นนะฮะ คือมีความมุ่งมั่นทุ่มเทผูกมัด commit มุ่งมั่นทุ่มเทผูกมัด commit มุ่งมั่นทุ่มเทผูกมัด และคำสุดท้ายฮะ address อุ๊ย แปลว่าที่อยู่เปล่า แต่เป็น verb ได้ จะแปลว่าจัดการหรือรับมือปัญหาฮะ จัดการรับมือ address จัดการรับมือ address an issue รับมือจัดการกับประเด็นประเด็นนั้นน่ะ issue ประเด็นปัญหา address a problem จัดการปัญหานั้นน่ะ ไปแปลโจทย์ซิว่าเขาต้องการคำไหนมากที่สุดนะฮะเขาบอกว่า to ถ้า to ขึ้นต้นประโยคเนี่ยอาจจะแปลว่าที่จะ หรือเพื่อที่จะก็ได้ติดติดติด the issue of declining sales issue แปลว่าประเด็นใช่ไหม The company launched a new marketing campaign ถาม launch แปลว่าอะไร ต้องสอบ TOEIC ต้องจำให้ได้ launch แปลว่า ปล่อยก็ได้ปล่อยเรือลงน้ำอย่างเงี้ย หรือเปิดตัวก็ได้เปิดตัวโครงการต่างๆ หรือวางขายผลิตภัณฑ์ใหม่ก็ได้ ปล่อยเปิดตัววางขาย launch ปล่อยเปิดตัววางขาย launch ปล่อยเปิดตัววางขาย A new marketing campaign aimed at ในที่นี้ aim at เป็น verb ช่อง สาม ที่เรียกว่า past bar นะ อ่า verb แท้คือ launch ไปแล้วนะครับ แต่ขอไม่ลง grammar ลึก at younger consumers เขาบอกกับเราว่า เพื่อที่จะตืดตืดตืดประเด็น <laughs> ครูเบิร์ตเผลอไปลบ เพื่อที่จะตืดตืดตืดประเด็นของยอดขายที่ลดลงอ่ะ ปัญหาของยอดขายที่ลดลงอ่ะ บริษัทได้เปิดตัวแคมเปญการตลาดตัวใหม่อ่ะ ซึ่งพุ่งเป้าไปที่กลุ่มผู้บริโภคที่อายุน้อยลงกว่าเดิมอ่ะ อายุ ห้าสิบ ไม่เอาแล้ว น้อยลงเป็น สามสิบ กว่าๆแล้วกันนะครับ ตอบอะไรดี เพื่อที่จะแก้ไขหรือรับมือกับปัญหาครับ ตอบเป็น address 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 ทวนศัพท์ก่อน dismiss แปลว่าอะไร คร่าวๆก็ได้ แปลว่า ปฏิเสธ ไม่ยอมรับใช่ไหม dismiss ปฏิเสธ ไม่ยอมรับ benefit ทำอะไร ทำประโยชน์ให้นะครับ ทำให้ได้ประโยชน์ benefit ทำให้ได้ประโยชน์ benefit ทำให้ได้ประโยชน์ commit to หรือ commit แปลว่าอะไร มุ่งมั่นทุ่มเทผูกมัด commit มุ่งมั่นทุ่มเทผูกมัด address แก้ปัญหา address แก้ปัญหาจัดการปัญหา ฝากคำคมปิดท้ายครับ เขาบอกกับเราแบบนี้ครับว่า don't just sit there อย่านั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้นนะ address the issue จัดการกับปัญหาซะ like you're the C E O of solution solutions แปลว่าการแก้ปัญหาครับ not the intern of ignoring ignoring แปลว่าการเพิกเฉย อย่านั่งเฉยๆ จัดการปัญหาเหมือนกับแกเนี่ยเป็น ซี อี โอ แห่งการแก้ปัญหาซะ ไม่ใช่แค่เด็กฝึกงานที่เพิกเฉยต่อปัญหาต่างๆอ่ะ คือเขากำลังสื่อว่าเวลาเจอปัญหา ลงมือแก้ปัญหาเท่าที่ได้นะครับ คิดซะว่าเราอ่ะเฮ้ย เป็นแบบเหมือนกับผู้ยิ่งใหญ่อ่ะ ที่แก้ปัญหาได้ฉมังมาก จินตนาการเอา ไม่ใช่เด็กฝึกงานที่เงอะเงอะงะ แก้ปัญหาไม่เป็นนะครับ ลงมือแก้ปัญหาเท่าที่ได้ดีกว่าไม่ได้แก้เลยเนาะ อย่างเช่นปัญหาหลายคนตอนนี้คือยังสอบ TOEIC ไม่ผ่านใช่ไหมนั่นวิเคราะห์เลย เฮ้ยจุดอ่อนเราคืออะไร อ๋อ พื้นฐานไม่ได้เลย ถ้าพื้นฐานไม่ได้อย่าเพิ่งตะลุยโจทย์ครูเบิร์ตว่า แนะนำให้เรียน TOEIC Go ให้จบ ถ้ารีบสอบไปสอบได้เลย เพราะเนี่ยมันจะครบละ เจ็ด part มีเทคนิค มีปูพื้น มีโจทย์ที่ทำครบหมด แต่ถ้าเกิดนักเรียนเนี่ยพื้นฐานพอได้แล้ว เราอาจจะดูแค่บางเรื่องที่ยากๆใน TOEIC Go แล้วข้ามไปฝึกทำโจทย์ใน The Update เพราะจะเป็นแนวข้อสอบที่ออกสอบ ตอนนี้มีโปรให้ครบทุกคอร์สเลยนะนะครับ ทั้ง TOEIC The Update ตะลุยโจทย์ grammar ตะลุยโจทย์คำศัพท์หรือโจทย์ครบชุดมีให้หมด ลองสอบถามผู้จัดการบุ๊กใน LINE ID at k u b e r t home ได้ LINE ID นี้นะครับ ว่าตอนนี้มีโปรอะไรอยู่นะครับ หลายครั้งเลยได้ครบทุกคอร์สนะ ถ้าซื้อแยกเนี่ยคอร์สละ สามพัน บาท ห้า คอร์สก็ หมื่นห้าพัน อย่าซื้อแยกดีกว่าครูเบิร์ตแนะนำให้ซื้อในโปรไม่บางทีไม่ถึง สามพัน ก็ซื้อได้ครบแล้ว ลองถามผู้จัดการบุ๊กดู เจอกันในคอร์สเรียนครับ